สวัสดีครับมักดีสานบ้านเฮาครับผม วันนี้มาดูสุนัขครับพันธุ์หยังก่อนคือไอ้พี่เส้นเนี้ยเว้ย
มาคนสวย
ครับมา
เป็นบูลด็อก มันไปแม่ไม่หญิงแม่หญิง
นี่แหละครับผม ตัวนี้เนาะอันที่เว้ากันไว้เนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
อันนี้เนี่ย
อุ้ยอยากได้ตัวนี้อะ
นิ้ว
อืม
ตัวนี้ใช่ไหมครับโอ้นี่นะครับ
จ้าตัวนี้ละค่ะแม่น อันนี้ตัวแม่ค่ะตัวนี้สองอันนั้นตัวผู้
นี่เลย
น้องตัวผู้กินนม
อยากไปด้วยเลย
แต่ว่าเพิ่นก็ยานมแล้วล่ะค่ะแต่ว่าให้เพิ่นกินซื่อ
ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นกินนะอันกินข้าวบ่ครับกินข้าวแนวใดครับนี่
กินอาหารแบบนิ่มๆแน่นะคะ
ซื้อสำเร็จบ่ครับ
ก็จะเป็นอาหารลูกหมาก็ได้ค่ะ
ครับขออนุญาตถ่ายได้
ใส่นม
ครับผมนี่เนาะ
เอาใส่นมให้เพิ่นกินอาหารนิ่มๆได้แล้วค่ะ
อืม ครับ
ลืมเขาบ่ได้
หรือบ่ก็เอาไข่แดง คลุกๆกับอาหารเม็ดให้เพิ่นแทะเล่นระหว่างมื้อก็ได้ ค่ะ
อืมครับผม
นี่นะแต่มันจะเลี้ยงง่ายเพราะอย่างมันเป็นอาหารสอบแนวเนี่ย
ครับนู่นน่ะบ่ครับ
มือนึงสิกินอยู่ประมาณประมาณไงประมาณโลนึง
ค่ะ
คือว่าไงประมาณบ่ถึงโลน่ะ
ครับ
ประมาณแก้วนึงต่อข้าม
หลัง
ครับผม
ถ้าฟาร์มเขาจริงๆก็จะให้มือละเทื่อเพราะอย่างมันอ้วนโพดต่ออยู่นี่ให้มันกินตามสบายคือเช้าแลงก็พอ
อืม ครับ อืมคือ
ซ้ำตัวนี้นี่ประมาณมื้อนึงนี่แก้วนึงคือมื้อละครึ่งแก้วแก้วเขากินน้ำ200ซีซีเนี่ย
โอเคเพิ่นบ่มันโซ
ครับ
อืม
ตัวนี้
น้องหมา
ตัวแม่ตัวเดียว
ครับ
น้องหมา
อู้ออกจากตัวนี่สามตัวนี่บ่
มีสี่ตัวตัวนึงมันตายใส่มัน้ทะลักเพราะว่าตอนผ่าออกนะบ่ฮู้ว่าหมอเฮ็ด
โอ้เพิ่นเอาโอ โอ้พี่แห้งเนาะนี่เนาะ
การที่หลัง
ตัว
เป็นไงน้อง
ฮะ
ชอบตัวนี้เลยบ่
กำลังไหลค่ะอุ้มมึงก็ได้จ้ะอุ้มมึงละค่ะบ่เป็นหยัง
โอ้บางที่น่ะน้อง ล้างมือแล้วไว้ล้างมือแล้วบ่
จับได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ได้ค่ะ
อ๋อ
อุ้มเลยเลยค่ะ
นี่เพิ่น
เออ โอ้
อืม
ครับ
อุ้มน้องเลยอันนี้ตัวแม่
อันนี้ตัวแม่นั่น
แม่ตัวนี้สิงามกว่าหมู่ผู้ใดก็ผู้ใดมาก็
อืม โอ้ถูกใจเลยน้อง
อุ้ยอุ้ย
นี่นะ
คิดเบิ่งก่อนมีแต่บอกว่าเดี๋ยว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 
อืม ครับ
จองได้บ่บ่มีการจอง
บ่มี
อยาก
มาเบิ่ง
การจอง
ได้ไหมอยาก
โลดคัน
น้ำน้อง
ได้ไหม
อย่างนี้ก็เพราะว่าหยัง
จับดูจับดู
อยากได้ไหม
อันนี้น้องผู้
มายังไงนี่
คือให้เพิ่นเบิ่งเลย
เอานอนนี่บ่ไอ้นอนนี่บ่
แม่นคือไล่ออกจากบ้านหลายมื้อแล้ว
โอ้ บ่
ไปดิไอ้
เห็นแต่ เบิ่งติดตามเพิ่นแต่ในอัน Facebook แล้ว
ของคันนั่นแหละบอกมาว่าเนี่ยว่าพ่วงแบตสตาร์บ่ติดเหรอล่างว่าเนี่ยโอ้ยบ้าเลย
ติดตาม
เพิ่นจะได้รูปร่างแม่นะคะพ่อกับแม่เพิ่นหน่อยจะทร้งแบบ
โอ
ตัวผู้นี้
โอ้ยอันนั้นแม่พ่อแม่เพิ่นอยู่ไสครับนี่
อยู่ใน
ไสนี่
ผุนค่ะ
แม่สีดำอยู่ข้างใน
โอ้นั่นดิส่องเบิ่งได้บ่นี่
ตัวนี้มันจะตัวน้อยหน่อยจะได้
เดี๋ยวให้ส่องเบิ่งให้เด้อ
ได้
นี่น้อง
ถ้าผิดกินแน่มันก็สิ ปักไข่หน่อยจักหน่อย
โอ้ โอ้นี่เด้แม่
เดี๋ยวยังให้เบิ่งแม่กันเลย
น้องๆนี่เด้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อืม
นี่ตัวสีดำเนี่ย
อ๋อนี่บอม
ใช่
อันนี้
ไอ้แดง
นี่บ่พอ
ตัวพ่อบริยูนี่
โอ
ครับตัวพ่อ้นี่ เอามาจากที่อื่น
ครับ โอ้ยเลี้ยงเพาะเลยตัวนี้นี่เนาะแม่นบ่ครับ
ตัวนั้นเนี่ย ประมาณน่าจะ10 เดือนแสง
โอ้ ตัวนี้เลย
กะทิตัวนั้นเอาตัวนั้นมาจากอ่างทอง
อืม
ครับ
โอ้นี่ ไล่ ไปเป็นไล่อันสุดแล้วบ่ครับ
ตัวนี้ตัวนั้นเพิ่งเดือนกำลังม่านตัวสีดำ
โอ้โอ
กำลังลบเป็น้
ยกำลังได้เนาะ
มันเป็นสีตัวนั้นจะเป็นลายงัว งวดก้อนนี่ออก6 โต
ครับ โอ้โอ้นี่บ่ท้องเหรอมึงเนี่ยโอ
โมจิ แม่ กำลังท้อง้ ท้องที่สองท้องก้อนออก6 โตเขาก็มาเอาเบิร์ดขอกเลย
อืม
มันหนาว
โอ้
โมจิโมจิ
นี่ล่ะเฮาเด้
นี่เลยใหญ่สุด
เอ้ย
นี่ใหญ่สุดที่เห็นมานี่ซ้ำตัวนี้แหละ
แน่นอนอ๋อคือนี่ใหญ่สุดเนาะเลี้ยง
แม่ ใหญ่สุดส่วนมากสิพันมันสิซ้ำหน้า
ครับ
ไม่สูงไม่สูง เลยก็เรียกน้องเนี่ย
อืม ครับ
โมจิโมจิโมจิพอแล้วโมจิโมจิ
อืม
นมนมนมเสีย
เทไว้แล้วนี่มันก็กินหลดเนาะ
ค่ะแดงๆไม่ให้น้อง
อาหารเม็ดนี่ก็ เทลงถ้วยแล้วก็เอาเทนมคุกๆไว้จังหน่อยเพราะมันนิ่มๆแล้วก็กินไปเรื่อยๆ
อ่อน
อืม
เพราะมันกินได้แล้ว
ๆเพราะเพิ่นใหญ่จักหน่อยก็กินอาหารเม็ดได้เลยบ่ต้องผสมหยังเลยค่ะ
ครับ อุ้ยแต่ก่อนเนี่ย เคยป้อนนมลูกมาตื่นขึ้นก็ต้องมาป้อน
อาหาร
ครับ
นมลูก
อาหารกระป๋องก็ได้ ถ้าแบบว่า
อืม
ใครมีกำลังแน่น่ะนะคะ
มันง่ายตัวนี้สอบนึงนี่ 500กว่าแม่หนิงตัวเนี่ย
550
550อุ้ยตัวเดียวนี่กินได้3 เดือน
อืม
แต่ถ้าเพิ่นได้กินกับอาหารกระป๋องนี่โอ้ยยิ่งจะ
สบาย ครับ
แบบอ้วนไงค่ะค่ะตอนนี้ก็ให้กินอยู่
นี่มาอยู่นี่ อยู่หันหา
ครับ
6 7 8เดือนหนึ่งประมาณสอบกว่าๆนะบ่ได้หลายนะ
อืม
ครับคันเป็นตัวหนึ่งเทียบใส่ตัวนี้นิดเดียว
น่ารักไหม เพิ่นลางคนก็จะว่าราคาเพิ่นส่ำปักเนาะ
โอ้คนมีก็มีคนมาเบิ่งหลายแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่นแต่คนโทรหา
แต่ว่ามันบ่แม่นปักอะนะคะ
ครับผม
ตัวนี้มันเป็น French Bulldog มันก็จะอีกเกรดหนึ่งขึ้นมา
อืมแต่ว่าอันนี้แท้เนาะครับเนาะ
แท้ค่ะมีใบรับ
แหม
มีใบให้เนาะมี
ประกันสาย
มี
ใบเซอร์
พันธุ์
ใบเซอร์
เลยแม่นบ่
มี
มีใบเซอร์
บื้อใบเซอร์ให้เลยเนาะ
พ่อก็แท้แม่ก็
มี
อืม
แท้
พ่อจากไหนแม่จากไหนเขามีเบิดมีสายเลือดของเขา
ครับผม
ค่ะ
ครับ จากสมาพันธ์
ครับ
เฮ้ย เปียกตอนนี้เป็นตัวผู้ผู้ชายเด็กผู้ชาย น่ารักไหมคะ
อืม
ลูกสาวแม่
ชอบไหมลูก
อยากได้
อืม
อ่ะไปคนนี้ล่ะชอบตัวไหนนั่นไงสไปซ์
อืม
นี่สไปซ์เหรอ
กินแล้วก็นอน
น้าเขามารับน้องไปเลี้ยง
อืมนี่แหละ
กินขนมกินหยังก็ได้ค่ะแต่ว่าแรกๆเข้ากับให้เพิ่นนิ่มๆ
ครับ
ยกเว้นกลางกระดูก
ก่อน
เออเนาะครับเนาะ
กลางกระดูกของอันนั้นเฮา
เป็นพวกเนื้อไก่นี่หยังได้อยู่บ่ครับเนี่ย
กลางกระดูก
ได้ค่ะ
ได้
โอ้ให้บดบ่ฮึ
แม่มักเด้ ลำโตอ้วนแต่ว่าเพิ่นทางในนั่นน้องนั่นจะบ่ค่อย
ชิ้นเล็กๆก็ได้
อืม
ให้กินหลายย้านเพิ่นเป็นหมัน
ครับ
ก็เลยบ่ได้อันนั้นหลายก็จะมีอาหารกระป๋องเสริมอะนะคะ เวลาเพิ่นเบื่ออาหารก็จะคลุก
หาตัวหนึ่งกินมือละโล
โอ้
มือละโลก็คนละ2 ขีด
อืม
ครับ ก็อย่างเดียว พวกขีดหนึ่งเนี่ยก็ประมาณแก้วหนึ่งน่ะแสงชัย
เอานอนนำได้เลยค่ะนี่เพิ่นสะอาดค่ะถ้า
ครับผม
แค่น่ะ
เพิ่
ครับ
ตัวหนึ่งน่ะ
นแบบว่าเข้าห้องน้ำ
ไอ้ตัวนี้บ่ถึงแก้วเพราะมันตัว
มุมของเพิ่น
อืม
สามตัวนี่ประมาณ
เอานอนนำได้
น่าจะประมาณมื้อละแก้วกับ
บางคนเขาก็ให้ด้วย
นี่บ่
โซ่ครึ่งหนึ่ง
เลยเด้ ขนมัน
แรงครึ่งหนึ่ง
ไอ้
ร่วงไม่อะไร
ประมาณแก้ว
อันนี้นมก็เป็นนมผงบ่ครับเป็นนม
นมอีหยังคะเนี่ย
นมแพะค่ะตัวนี้
นมแพะ
โอ้ต้องนมแพะเนาะ
เพิ่นกินนมแพะ
โอ้นูตราบีเจนนั่นเหม็นๆนั่นบ่เนาะเรื่องนี้
อันนี้
นมแพะที่เป็นกระป๋อง
เป็นกระป๋องทองๆนั่นเนาะ
ถ้ามันใหญ่แล้วก็ได้เซากินหรอกนี่มันสิเซาแล้ว
อันนี้เป็นกระป๋องเดี๋ยวบ่ได้ชงค่ะตัวนี้เป็นพาจะไหลสด้
โอ
ที่เทให้กินเลยค่ะ
ครับ
หรือเขาจะเฮ็ดแบบกินเป็นชงก็ได้แต่ว่าเฮาบ่ดูชงเฮาก็เลยให้กินอันนี้เพิ่นกินสมาร์ทฮาร์ทอยู่
มันมีนมผงพร้อมแม่นบ่นมผงนมส้มก็ได้คันเราดู
อืมเอา
ไอ้ตัวที่เราซื้ออยู่ม่วงอะแม่
หนาวบอกคือสั่นแถวหมา
อ๋ออันนั้นสุนัข
หนาวหนาวบ่ครับ
บ่มันเป็นจั่งซี้
บอก
เก่งมันเก่งผมสงสัยว่าผิดกินนะ
ไห
อืมสิได้ไปอยู่
ผิดกิน
ว
แล้วเอา
ผิดกิน ครับ
เอาตัวนี้เนาะน้องเนาะ จัดเลยนะครับ
ตัวนี้ผิดกินแหละ
รักไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวห่อนๆก็จังพาเพิ่นอาบน้ำเริ่มอาบได้แล้วค่ะ
เพราะส่วนมากคนโทรมาบอกว่า
ไปไหนครับ
ขอ12,000 13,000เนี่ยบ่เฮ้ยเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นบ่เอาใบเพชรไม่ได้เพราะว่ามันมี
อืม
บางคนก็บอกว่าบ่เอา
ใบ cer ให้แล้ว
มันต้องมีใบเซอร์นำ
แล้วผมสิมีใบ cer ไปเฮ็ดหยังในเมื่อมันเป็นใบสายพันธุ์เขา
ตกใจบ่ลูก
แม่นๆครับ
แล้วเอาไปปุ๊บเนี่ยแล้วจะไปอ้างว่าเอามาแต่ไสอีกยุ่งกันอีก
ผิดกิน
อืมครับ แม่นๆ
แล้วสิเก็บเอาไว้ใช้ใบ cer ใบเพชรเขาเรียกว่าใบเพชรมา
<chuckles> ครับแม่นๆครับ
ก็ไม่มีประโยชน์อีกเอาไป
ครับ
ขนเพิ่นสวยกว่าหมู่
เถอะ จะมาซื้ออยู่12,000 13,000โอ้ยบ่เอาไป
อืมแต่บ่เอาใบบ่เอาใบ
เขากินนมเก่ง
บ่เอาใบไปเตรียม
มันก็ไม่มีประโยชน์อีกเอา
กินนมเก่งกว่าหมู่
ครับ
ไปทำไม
ตอนคลอดอะนะคะเพิ่นก็เลยตัวอ้วนแต่นี่ดูดนมยังบ่ค่อยเป็นตอนนั้นก็เลย
ค่ะ
น่า
ได้เสริม
อืม
สิได้หุ่นพอตัวนี้เพราะว่าแม่เขาตัวแสงไฟเห็นตัวนั้นเนาะ
นม อันนี้ดูดนมเก่ง
ครับ
มันจะตัวเล็กๆไอ้ตัวนี้มันน่าเกลียด
มาก ก็เลยแบบ
เออ
อ่ะอันนี้สไปนี่มันจะเป็นหุ่นนี่ครับ
โอ้ย
อืม
อันนี้เนี่ย
เช็ดนมหน่อย
เล็กหน่อย ไม่มีทิชชู่แม่
อืม
อันนี้โหดด้วยเนี่ยเขาเอาเขาอยู่น้ำหมู่พวกนั้นน่ะเฮาเขาเลยนี่
ครับ
กระโดด
แล่นใส่เลยนี่น้อยๆนี่
โอ้
น่าจะได้หุ่นของแม่เพราะว่าพ่อเขาสิตัวใหญ่
อันนี้ก็น่ารักอยู่สำหรับ ผู้ใดบ่มักใหญ่นะคะ
อืม
ก็จะเป็นสไตล์แบบอีก
พกพา
มันไม่สูง
ไปโน่นไปนี่ไปเที่ยวไป
ครับ
เห็นยางไปเบิ่งแหละมันบ่ตัวใหญ่
ทะเล
มันไม่ดุพร้อมครับ
แล้วนี่จะขุนให้เพิ่นชื่ออ้วนๆ
เอาตัวนี้เลยเนาะน้องเนาะ
อืม
จะไป
เดี๋ยว
ครับผม
จะไปครับ
ไปเอาหาตะกร้าให้น้องก่อน
ใส่ตะกร้ามาลองใส่
ครับครับ จัดเลยครับ
หมูตัวนี้ คือต่างดีเลยหรือว่าจังไง
เพิ่นพันธุ์ของเพิ่นค่ะเดี๋ยวเพิ่นใหญ่จักหน่อยเพิ่นก็หูตั้งเพิ่นเองเลย
นะ หูมันจะหูจะตั้งอยู่แล้ว
หางก็เป็นแบบนี้คือบ่แม่นคือจังพวกไอ้
โอ้
ลงไปเลย
ไ
แต่กี้
อะไรเขาจะตัดหางกับตัดหู
ม่ได้ตัดหางมีแค่นี้
โอ้
มีแค่นี้ครับบ่ถึง้ยากว่าต้องไปตัดหางเหมือนเกิด
โอ
แต่พวกนั้นเขาต้องตั
มาแล้วก็
อืม
เหมือนปักมันก็หางยาวเนาะ
ดหาง
ครับ
ตัดหูตรงนี้
ตัวพวกนี้มีแค่นี้สมดุลของเขา
หูเขาจะขึ้นมาเองค่ะ แต่จะไปอยู่บ้านใหม่กับคุณแม่เหรอคะ
นี่ก็ ไปเฮ็ดงานก็เทอาหารไว้เขาก็นอนกินกินแล้วยามมื้อแลงมาก็เปลี่ยน
อืมก็คือกินเรียบร้อยครับ
แพงเพิ่นได้เนี่ยเพิ่นขี่
ให้เขาใหม่
กรงต้องซื้อเนาะผมก็ต้อง
เหลือง
อ่า
ซื้อกรงอยู่เนาะแม่นเนาะ
แม่นเขาก็เลือกเอาตัวที่มันกระทัดรัดเอาถ้า
เพิ่นมักเล่น
อืม
เป็นไปได้เนี่ยอยากให้ซื้อแบบนั้นเลยมันมีล้อแล้วก็มันเป็นเหล็ก
โอ้ยหนูจะไปอยู่บ้านใหม่เหรอลูกไป
เพราะว่า
อืม
อยู่ลิลีเหรอคะ
ต่อไปปุ๊บเนี่ย พอมันใหญ่ขึ้นแม่นบ่
ค่ะ
ครับครับมันก็บ่ต้องได้ซื้ออีกแม่นบ่ครับแม่นๆๆ
ไป แต่ว่าจะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาไปอนุบาลเอาไว้อนุบาลโอ้ยขน
อืม ครับครับ
ไปดูตรงให้น้องก่อน
ไอ้สมุด ไอ้
ครับเอามาเบิ่งกันเนาะ
อิหยังก็สมุดไอ้ประจำตัวเขาฉีดวัคซีนพร้อมเด้อ
อืม
ครับ
เดี๋ยววันที่10จะได้พาไปฉีดกันคลินิกแถวบ้าน
นี่ตัวนี้มัน
อ๋อวันที่10ต้องพาไปคลินิกบ่นี่
ก็เห็นพี่แล้วว่า
อ๋อแม่นบ่ครับ
แม่น
เหมือนมีนัด
เขามีสมุดให้อยู่
นะ
อื
แต่
ตัว
ม
สามตัวเนี่ยพี่ออกอยู่อุบลเพราะว่าแม่เขาออกบ่ได้ไปตอนตีหนึ่งนะ
ครับ
โทรหาหมอก็ไปผ่าเลย
โอ
เพ้ราะมันออกบ่ได้แม่มันตัวน้อยตอนนั้น
เห็นแต่ในข่าวเนาะที่ว่า
ครับ
อันยังคลอดม้าคลอดแล้วแบบเสียเนาะเก่าโตยังไม่ได้เสียดายเนาะ
อืม 200,000กว่าบ่
ตัวนี้เพิ่นไปตั้งชื่อก็ได้เด้อค่ะตอนแรกว่าสิเอามาเก็บไว้นะคะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ชื่อกล้วยหอมแต่ว่าเขาตั้งชื่อใหม่ได้บ่เป็นหยัง
ชื่อน้องกล้วยหอมแต่ว่าไปตั้งใหม่ก็ได้
อืม
ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอให้มาพาน้องไปฉีดวัคซีนหา
อืมครับ
เขาก็จะนัดไป
มิถุนา 63
วัคซีนปุ๊บคลินิกเขาก็จะนัดใหม่ถึงอะไรอะไรมันบ่
อืม
ครับ
ตัวฉีดวัคซีนตัวนี้เขานัดวันที่10เนาะแต่ว่าไม่รู้เขาลงรายละเอียดให้เราไหม กล้วยหอม
ไม่ไปยื่นให้หมอเขาดูเขาก็รู้แล้ว
เออ
อืมแม่นบ่ไป
ว่ามันถึงอะไร
อันนี้
ตามนัดบ่หมอใดครับนี่
ลูกชายเฮ็ดน้ำถูก <laughs>
หมออันใดก็ได้บ่ฮึ
แม่นคลินิกได้ก็ได้
แม่นค่ะคลินิกสัตว์
อ๋อครับๆ
ครับ
แต่อันนี้ก็จะมีคลินิกประจำเขาเนาะอยู่อำนาจเนาะ
อยู่อำนาจอยู่ของอำนาจ
โอ้อยู่อำนาจบ่ครับอันนี้ก็อยู่
ค่ะ
ทำ
ในเมืองรู้จักอยู่นั่นอิหยัง
ตัวนี้ก็จะเป็นใบเพชรนะคะรับประกันสายพันธุ์จากสมาคม
ใบ โอ้โอ้นี่บ่ครับนี่
ค่ะตัวนี้เป็นพ่อแม่แบบพันธุ์แท้
จากสมาพันธ์ จากสมาคม
อืมครับผม
ก็เก็บไว้ถ้าสมมติว่า
โอ้นี่ของแท้แท้เลยแม่นบ่ครับนี่
ใช่มีตัวเดียวเด้อ
ลูกเพิ่นออกนะคะก็ไป
ครับมีใบเดียวเท่านั้น
แจ้งเป็น
มีใบเดียวแม่นบ่ครับนี่
ถ้าเกิดว่าหายก็แจ้งความ
ถ้าหายก็ต้องแจ้งความลงไปกรุงเทพไปสี่สมาพันธ์เท่านั้นผมไปเฮ็ดใหม่
เอาเอา
โอ้
เอา
<laughs>
เหมือน
แต่ยัง
หาไม่ได้อีก
ของคนเลย
สงสัยอันที่แล้วว่าแบบถ้าเกิด
ใช่
นี่ว่าใบเพชรเนาะครับเนาะ
แบบถ้าเกิด
ค่ะค่ะ
ใช่
สมาพันธ์
มีลูกถ้าเกิดมีลูก
อ่ะไป
ใช่
ก็ต้องไปแจ้ง
มันจะมีใบเพชรเทากับใบเพชรม่วงเนาะ
อย่ามาขับใกล้ดิคนนี้ไปขึ้นไป
อ๋อ
อันนี้มันม่วงก็คือเขาเต็มใบ
ข้างบนไป
เต็มเลยแม่นบ่ครับนี่อืม
ค่ะ บ่แม่นแบบว่าสายพันธุ์นั่นนะ
พอซื้ออย่างนั้นไม่หนิงตัวเนี่ย
เออ
ชื่อหยังครับนี่
ฮะ
พ่อเขาชื่อพ่อไข่ย้อย
นี่แหละพ่อนี่ Blue River อัน Diva
แต่ว่านี่มันเขาทำให้มาเป็นภาษานี่แล้ว
ครับ เป็นสายเป็นชื่อนี่เขา
โอกะโอ้อันนี้แต่ว่าเป็นสายพันธุ์หยังครับนี่เขาเอิ้น
สายพันธุ์
ก็เป็นบูลด็อกคือกันเป็น
French Bulldog คือกัน
เป็นด็อก
ชื่อเขา
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ชื่อเนาะ
เป็นชื่อเขาครับ
แมน
อืมชื่อหยังเนาะครับนี่อันนี้บ่ชื่อเพิ่นหยัง
ชื่อ
Clay Home บ่อิหยัง
สุนัข
กล้วยหอม
กล้วยหอมเออกล้วยหอม
กล้วยหอม
ชื่อตัวนี้กล้วยหอม
อ๋อ
แต่แรกอะว่าจะเก็บไว้เพิ่นก็เลยว่าตั้งชื่อเลยบ่จั่งซี้นะคะแต่สองคน
อ๋อ
ตัวนี้ตัวเมียชื่อแม่เขาเป็นรหัสของเขาตัวอยู่นี่มันชื่อแบรนด์นะ
นี้ยังไม่มีชื่อ แต่อันนี้บ่มีปัญหาเด้อค่ะถ้าจะแม่นจะขายหรือจั่งใดต่อเพิ่น
ครับ รหัสเขา ครับข้างหลังมันจะมีข้างหลังเราจะไม่
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวเองตั้งใหม่แต่ตัวนี้
เซ็นให้ ครับ ใช่
อ๋อตั้งใหม่เราใบนี้ก็อยู่จั่งซี้ก็ได้บ่มีปัญหาแม่นบ่
เวลา
บ่
ครับ
ค่ะ
เป็นหยังครับ
พอเราไปแจ้งสมาคมเขาจะเปลี่ยนใบใหม่ให้เราอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
นะคะก็ต้องโอ้ตัว
ข้างหลังนี่จะเป็นฟาร์มที่ผสมให้เป็นคนที่เพาะให้ครับเราก็ไป
อันนี้ ที่เขาผสมให้
อืม
เซ็นชื่อตัวเองด้วยเพราะว่าเรายังไม่เซ็นให้เจ้าของใหม่
อ๋อใช่ๆครับ
เจ้าของใหม่
แม่น
อ๋อเจ้าของใหม่ผมอันนี้คือต้องเซ็นแม่นบ่ครับ
แม่นครับก็ไปเขียนมาเป็นชื่อของเราลงชื่อเลยก็ได้มันจะได้รู้ว่า
ค่ะเซ็นไว้ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าอย่า
ชื่อใคร
บัดนี้เราต้องไปแจ้งหยังอีกบ่ครับ
ไม่
บ่ค่ะ
บ่จบอยู่นี่เลยแม่นบ่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้
อันนี้
เราก็ไปกรอกเลย
ครับ
ไว้
เพราะว่าเราจะไม่เขาจะบ่เขียนให้
กล้วยหอมว่าติ
เพราะว่าสำคัญถ้าหายก็คือต้องแจ้งความ
นะต้น
แจ้งความแล้วเราก็ต้องไป
เหมือนคนเมื่อทุกอย่าง
การแจ้งความ
ครับ
เพราะว่ารหัสแม่กับรหัสตัวนี้ปุ๊บอยู่กับเขาแล้ว
อ๋อ
สิบูได้มาซ้ำตัวนี้บ่ได้
กล้วยหอม ครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นชื่อนี้ของเขาไป
ถ้าเกิดตั๋วสายพันธุ์ข้ามไม่ได้เขาก็ตรวจดูรหัสไมโคร
มันก็ข้ามไม่ได้
อ๋อ
ชิปอีหยังแบบอยู่ในเรียบร้อย
เขาจะรู้ว่ากล้วยหอมเนี่ยพ่อคือใครแม่คือใครคือเขา
อืม
อันนี้อาจจะเยื่นแนวขอหมอใหม่ก็ได้เด้อค่ะลูกชายเฮ็
<laughs>
ครับ
ดทำ
ใส่สมุดใหม่ <laughs> มันโดนน้ำอะ
แต่ว่าอันนี้ให้เป็นประวัติไว้
ๆก็
ตัวนี้
โอเค มันก็แม่ใจอัน
อ้าวลูกสาว
พี่เพิ่นที่น้อง
เดี๋ยวไปเอาอันตะกร้าให้ก่อน
อ่ะเก็บเข้ากระเป๋าหน่อย
บ่ฮู้ได้นี่ว่าเสียหน้าเห็นแต่เอาแล้วบอกเปล่าๆนะคะ
อืมใครอยู่เราลง
แบบละเอียดนะคะ
ไปครับสวัสดีครับ
อันนี้มันจะเป็น
วันใหม่
เนื้อในน้ำซอสแบบสี่เหลี่ยม
อืม
เพิ่นก็เอาส่วนบีบีบีนะจักหน่อยก็ได้ค่ะ
โอ้นี่
ผสมบ่ต้องใส่หลาย ให้มันมีรสชาติเพิ่นกินในนี้นะค่ะย่านเพิ่นแปลกถิ่น แล้วสิบ่กินอาหาร
อืม โอ
กินเขานี่กินแบบเหมือนคนบ่
้
แต่ว่าตะกี้นี่ก็หายไปแล้วนิดนึงค่ะแต่เพิ่นก็ยังกินบ่หลายดอก
อ๋ออันนี้ก็คือถ่ายกินอีกมื้ออื่นบ่คะ
ไข่ เอาตอนนี้เป็นก็ถือว่ามื้อเย็นเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเด็กๆเพิ่นก็กินตลอดเวลาได้ถ้าเพิ่
อ๋อ
อ๋อสิฮ้องเองบ่ครับหรือเรื่องใดเราต้องป้อนบ่
นหิว แบบว่า เขาก็จะเอานมตั้งไว้อย่างนี้เนาะใส่แล้วก็ถ้วยอาหารเพิ่นดึกๆมากเพิ่นก็มากิน
อืม
อ๋อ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 
เพิ่นกินตลอดเวลานะคะ
เหมือนเราเตรียมไว้ให้
อ่ะ
เดี๋ยวค่อย
อาหารมันชื่ออะไรไม่หนิงบอกน้องเขาหน่อยเผื่อจะได้ซื้อง่ายจะได้จำได้ด็อกอย่างก่อน
อันนี้เดี๋ยวให้น้องเพิ่นปรับของเพิ่นก็ได้ ถ้าเพิ่นไป
โอ
เป็น
ซื้อแบ้บอื่นของเฮาให้เพิ่นเริ่มหัดกินนมรุ่นพี่นะ
วันใหม่ไปกับพ่อไหมอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เราเริ่มกินของรุ่นพี่แล้ว แต่ว่าถ้าเพิ่นจะเอาของสุนัขเด็กก็ได้
เออ ฮะ ยังมาซื้อที่กอแก้วใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไปนี่ก็ไปซื้อเลยเนาะแม่นบ่ครับ
ตัวนี้มันเป็นของ
อันนี้เป็นของรุ่นใหญ่แล้วแต่เด็กหน่อยก็กินได้นะ
โอ
เป็นสุนัขเล็ก
้
ลูกสุนัขเราสุนัข
ร้านอยู่วลินโมโหแต่ที่อยู่บนเนี่ยอยู่ข้าง
อยู่แถวใด
ร้านช่วยเวียน
โอ้ข้างๆกันบ่
ข้างๆกันที่มีแบบร้านเนี่ย เล็กๆน่ะมีทุกอย่างตรงนี้แต่อยู่วลินโมโหแต่อยู่ห่างเขาซื้ออยู่ห่าง
อืม
อันนี้บักดอกแดง
ครับ ใช่
มันจะกินกับรุ่นพี่นะคะ
บอกดอก ครับ
บักดอกสีแดงเดี๋ยวมีที่ตักไหม
เดี๋ยวเอาไปเอาอาหารเนี่ยมันแล้วอยู่หัวมันกินเยอะครับนั่นแหละทำนั่นแหละ
โอ้ครับ
ค่ะตามที่อยากฟังก็
โอ้จัดแล้วครับผมนี่จัดแล้วครับให้
ย่านเพิ่นไปล่ำใส่เป็นนั่นเป็นนี่นะนะ
นี่แหละ ของขวัญวันปีใหม่นี่แหละ
เดี๋ยวได้ของ
เอ
สี
อนี่แหละได้
่เมื่อว่าเล่นเมื่อไหน
นี่เลยเมื่อเลยนะครับนี่ผม
ออกมาเลยมันบ่ถ้างั้นก็ซื้อนมให้เลยเด้อ
มาบ้านเลยครับอะไรนะครับ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ซื้อนมให้แกเลย
เห็นไหมเห็นบ่
ซื้อนมไหมน้องยี่ห้อหยังครับนี่ยี่ห้อหยังครับนี่
อยู่ม่วงเป็นนมใช่ไหม
เออ
สิเอายี่ห้อหยังดีครับ
ไม่หนิงมีนมบ่
ฮะ
มีนมสักป๋องบ่หรือหมดเหรอ
อ๋อวันใหม่กับ
มียี่ห้อหยังพอให้ทายอันไปเป็นตัวอย่างบ่ครับนี่
บางแก้ว ได้เพื่อนแล้วเนี่ยน้องแล้วเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขากินได้ทุกยี่ห้อแล้วไม่
ได้น้องแล้ว
แม่นบ่ครับ
หนิง ไอ้ที่เขาซื้ออยู่ม่วงนั่นอิหยังก่อน
เห็นไหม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 
เออเออ
จำบ่ได้อ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
กิน
ยังมาเศร้าไอ้หาวดอง
ตอนเล็กๆกินสมาร์ทฮานสมาร์ทฮานสิแพงแน่เท่านั้นแหละ
ก่อน เห็นไหม
ครับ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
เบิ่ง
มันจะมีหลายยี่ห้อขอเป็นนมแพะ
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นไหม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 
ถ้าไม่จำเป็นอย่าให้กินนมวัวเพราะอย่างเขา
มันติล่ะ
จะย่อยยากท้องยาก
เห็นไหม
อืมอืดในท้องเนาะ
แต่ไม่เป็นไรตัวใหญ่กับบอกเขาเป็นอย่าง
เห็นไหม
ครับแต่ว่าวันที่10นี่ต้องไปหาหมอนะครับเนาะ
แต่เขาไม่แนะนำ เอาสมุดไปให้เขาดูเขาก็จะมีตารางของเขาอ่ะ
ครับ
เอาหมาฉี่
เออ
เทออกไหมน้อง โอ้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 
เอาทิชชู่
ทิชชู่ก็ได้
ไม่หนิงพี่อิงเอาทิชชู่มาหน่อยลูกเอาให้น้าหน่อย
เนาะ
ทิชชู่ก็ได้
ลูกเร็ว
มันมีแต่แบบเจาะเด้
อ่ะ
เอาทิชชู่ม้วนหนึ่งให้น้าหน่อย
อ๋อค่ะ
เอามาอีกก็ได้มันน้อยนี่มันเผื่อมันไป
เพราะว่า
กลางทางเอามาอีกไหม
เอามาอีกม้วนหนึ่งลูกมาเอามาม้วนหนึ่งเลยครับ
อยู่ใน
เอามาม้วนหนึ่งเลยลูก
ซื้อเบาะซื้อหยังแล้วบัดเป็นแห้งหาวในบ้านเอ้ยเจ๊น้องแม่นบ่ครับ
โอ้ยหลายแห้งอยู่นี่ทั้งเบาะทั้งเสื่อทั้งที่นอนมีทุกอย่างหมอนขังยังมี
เนาะ แม่นบ่ครับ อืม
<laughs> คิดบ้างว่า
อันนี้ ครับอันนี้
หาตัวอยู่ในหันเนี่ยมีทุกอย่าง
อันเวลานอนนี่คือเอานอนน้ำเลยได้ไปเลยได้แม่นบ่ครับนี่เรื่องใด
ได้ครับถ้ามันก็นอนได้อยู่แต่
แม่นบ่ มันต้องอยู่ในกรงซะเนาะมันสิปลอดภัยแม่นบ่ครับ
อยู่นี่สะดวก
แม่นแม่นครับ
พออย่างมันจะถ่ายมันจะถ่าย ตัวนี้นี่
อืม
ระวังหกใส่รถเด้อ
เวลาถ่ายมันจะบอก
เดี๋ยวมาไม่ให้
ครับ
ส่วนตัวนี้มันจะบอก
เอามาให้น้ำมาดูมา
มันจะร้อง
อ๋อแต่อันนี้
เอาให้ไปเลย
อืม
นิ่ง
ไง
โอ้นี่
ครับ
ตัวชื่อยี่ห้อนี้เลยนะครับเนาะ
เอาไปนำก็ได้ค่ะแต่ว่าเรายังบ่ไปซื้อมันเบิด
อยู่ม่วงก็มีร้านหมอต่างๆที่มีนมตัวนี้ให้
ครับนี่ครับผม
อย่าให้หกใส่
เอาทิชชู่ด้วยนะ
เหม็นมากเลย
เอาที่ชั่วโมงนึงไป ให้น้าเขาด้วยครับ
บ่มีถุงมือหนู
รู้กล่องก็เสร็จเลย
ไปแล้ว
ฮะ
กล่องก็เสร็จเลย
ขึ้นรถ
อะไรนะ
กล่องก็เสร็จเลย
กล้อง